มีอะไร
อ๋อไม่เป็นไรฉันหา
มีอะไร
อ๋อไม่เป็นไรฉันหา
ฉันมีเรื่องจะคุยกับนายนะ
หา Google ได้ เรื่องอะไร เลขอะไรอ่ะ
คุยเหรอ
ใช่
อะ
อืม มีอะไร
ฉันขอโทษนะ เรื่องเมื่อวานนี้แล้วก็ที่แล้วแล้วมา
แสดงว่าเธอเข้าใจแล้วใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกอะฉันเรียกเธอ
ถ้าเธอเข้าใจ
เรียกฉัน
ก็ดีแล้วล่ะ
เรียกฉันอยากให้เธอถ่ายรูปกับฉันด้วยแต่ว่าเธอน่าจะเหม่อใช่ไหม
ฉันก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอก แค่อยากให้เธอเข้าใจก็เท่านั้นน่ะ
โอ้โหถอดวิญญาณไปห้องน้ำเลยเหรอ อ๋อ
ฉัน จะยอมเปิดใจแล้วล่ะ
ตอนแรกฉันนึกว่าเธอแบบว่า
อืม
แกล้งเมินฉันน่ะ
เป็นอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะ
ขอบ
ไม่ใช่ก็ดีสิ
แล้วมาถูกจังหวะพอดี
ฮะ
ดีแล้วล่ะ
ด้วยเนอะ
อืม ขอบคุณนะที่ไม่โกรธฉันนะ
อืม
โอ้
เอาเถอะ เธอเข้าใจก็ดีแล้วล่ะ
กลับมาคุยกันเหมือนปกตินะ
อืม
เพราะฉันรู้สึก
เดี๋ยวไปคุยกับไมเนอร์ดีกว่านะ
อยาก
ไม่ไม่อะ ไมเนอร์ก็ส่วนไมเนอร์นายก็ส่วนนาย
อืม
อ๋อ
เอาเป็นว่าคุยเหมือนปกติที่เคยทำดีกว่านะ
อยากได้ผ้ามังกร เป็นคอ
อืมเข้าใจแล้วล่ะ
ใช่
งั้นก็กลับไปหาทุกคนซะ แล้วก็อยากจะพูดอะไรกับพวกเขาก็พูดเถอะ
อืม โอเคจ้า
ทุกคนก็เป็นห่วงเธอนะ
อือฮึ
เออ ปกติเธอชอบสีขาวดำเหรอ
ไม่สวย
อ๋อ
โอ้
สีดำก็ดูเท่ดีนะ
อะไรกันเนี่ย
ฉันเปล่าฉันไม่ได้ทำอะไร
<laughs>